เมื่อใบไปฉายเดี่ยว พับจี แล้ววันนี้ใบมีความลับของ พับจี มาบอกทุกคน นี่นี่ตามมานะ ใบจะพาไปดูทาดา ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ใน พับจี มีม้าวีน่อมแล้วนะ ดูดิโคตรเท่โคตรตึงอะทุกคนรู้ไหมว่าตั้งแต่ สิบแปด ตุลาที่ผ่านมา พับจี ได้เข้าสู่โลกของวีน่อมเนี่ยเนี่ยทุกคนดูดิแม้กระทั่งอาคารอะก็มี symbiote เต็มไปหมดเลย แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นมีม้าวีน่อมด้วยใดๆคือจะบอกว่าน้องวิ่งเร็วมากๆ แถมกระโดดสูงมากๆด้วย ถ้าใครได้ขี่นะ บอกเลยได้เปรียบสุดๆ แถมมีขีดเหลืองๆตรงบนเลือดเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะทุกคนถ้าเราอยู่บนม้าวีน่อมอะนอกจากนี้ยังมีอาวุธให้เราจู่โจมศัตรูได้ด้วยโคตรเท่โคตรดีเลย แล้วนอกจากนี้นะทุกคนถ้าเราเปิดกล่องที่อยู่บริเวณนี้นะ นี่เราจะได้ Black Symbiote Arm ด้วยเดี๋ยวใบจะไปลองใช้ให้ดูว่ามันตึงขนาดไหน นี่แน่เป็นไงโอ้ยเล็งผิดนิดหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนคือมันเหมือนในเรื่องวีน่อมเลยนะ มันใช้ได้จริงด้วยดูดิโคตรจ้าบอะใครที่ใช้เป็นแล้วชำนาญนะ จะได้เปรียบสุดๆไปเลย น้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาลองเนี่ย ต้องมาลองกันดูแล้วนะ เตรียมมาตะลุย พับจี และใช้พลังของวีน่อมกัน เอ๊ะว่าแต่อันนี้อะไรอะในระหว่างที่รออีกกล่องเมื่อกี้เปิด ไปขี่น้องม้าวีน่อมเล่นกันดีกว่าค่ะ คือชอบอะพออยู่บนหลังน้องแล้วดูตึงสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูเวลาวิ่งด้านข้างกันบ้าง เป็นไง โอ้โหอย่างสวย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอพักแป๊บพี่ใบเจอคนนี่แน่นี่แน่ <laughs> เอาเจออีกตัว นี่แน่นี่แน่นี่แน่เย่ใบก็ยังตึงอยู่เหมือนเดิม แล้วนี่ กล่องเปิดได้แล้วโอ้โหแล้วดู ทุกคนดูของดิโคตรเยอะอะนี่มันสวรรค์ชัดๆ อ่ะแล้วอีกอย่างนะทุกคน ตอนนี้ พับจี X Venom เนี่ยมีภารกิจให้ทำในเกมด้วยนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ผู้เข้าร่วมเนี่ยมีโอกาสได้รับร่มชูชีพ อวตารกรอบอวตารและก็ประติมากรรมต่างๆสำหรับบ้านและอื่นๆในทีมวีนัมยังไงก็อย่าพลาดกันนะคะ